السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفتك وسهل لنا أبواب فضلك يا أرحم الراحمين. أما بعد. ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน ช่วงเวลาอันประเสริฐนี้นั่นคือช่วงเวลาที่เราจะมากล่าวรำลึกกล่าวเล่าขานกันในชีวประวัติ อัตชีวประวัติของมหาบุรุษของอิสลามนั่นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วก็คือ ในบรรดาชาวกุรอยช์ก็ได้มายื่นข้อเสนอให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่างๆนานา นะครับหลังจากได้รับการนะได้รับบัญญัติให้เผยแผ่ศาสนา นะท่านนบีก็ ถูก มาถูกอะไรนะชาวกุรอยช์นะได้มานะมาหาท่านอบูตอเลบหลายหลายครั้งนะยื่นข้อเสนอนู่นนี่นั่นซึ่งก็ถูกปฏิเสธไปหมดทุกอย่าง จนกระทั่งชาวกุเรชก็ได้เปลี่ยนแผน นะในเมื่อมาไม้อ่อนไม่ไหวก็มาแผนนี้คืออัลอีซะ นะครับก็คือการเริ่มมารังควานเริ่มมาทำร้ายแล้ว นะตรงนี้คนที่ นะเขาเรียกว่าเลวร้ายสุดๆเป็นคนที่ชอบทำร้ายท่านนบีที่สุดเลยนั่นก็คืออบูญะฮัลอบูญะฮัลนี่ชื่อเต็มก็คืออัมรอิบนุฮิชาอิบนุฮิชามนะอิบนุลมุฆีเราะห์อัลมัคซูมีอัลกุรชี นะ เหตุการณ์คือ นะคนนี้นี่หลายเที่ยวมากนะครับผมจะค่อยๆหยิบยกมาให้ฟังถึง เขาเรียกถึงอัลลอฮ์ท่านนบีนะโดนมาเยอะ นะท่านนบีนะโดนมาเยอะอยากจะให้เรานะได้รับตรงนี้นะเป็นบทเรียนด้วย อ่ะอบูญะฮัลเขาทำไงมีวันหนึ่ง นะอบูญะฮัลก็ นะเห็นว่านะชาวกุรอยช์เนี่ยนะชาวกุรอยช์ก็เห็นว่าท่านนบีเนี่ย นะได้ตำหนิบรรดานะพระเจ้าของพวกเขานั่นก็คือนะรูปปั้นเจวิตทั้งหลาย นะครับแล้วก็มาด่าทอนะหมายถึงว่ามาด่าว่านั่นคือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นับก็เป็นคำด่าแล้ว ไม่ได้ให้ให้คุณให้โทษอัลลอฮ์ก็คือพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียว นะแล้วก็บอกว่าพวกเนี้ยนะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไม่ได้ใช้สติปัญญาที่อัลลอฮ์ให้มาคิดเลยว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง เราจะไปเคารพหรือสิ่งที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง รูปปั้นมนุษย์ปั้นแล้วก็ไปเคารพ ไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรเลยอ่าพวกนี้ก็โมโหนบีว่าอย่างนี้ได้ยังไงมุฮัมมัดเนี่ยนะ ทำไงล่ะอบูญะฮัลก็ได้ยินอบูญะฮัลก็บอกว่าเอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวฉันน่ะนะ ถ้าเจออีกเที่ยวหนึ่งฉันจะเล่นมุฮัมมัดให้เลย นะ เอาหินไปทุ่ม นะเดี๋ยวเวลานะมุฮัมมัดมาละหมาดในมัสยิดฮารอมเนี่ยจะเอาหินไปทุ่มหัวนะตอนสุญูดเลยดีกว่านะท่านพวกท่านว่าไงจะปล่อยให้ฉันทำไหมหรือจะห้ามฉันโอ้ชาวกุรัชบอกเอาเลยนะฟัลยัสนะทำเลยเอาเลยอ่า เพราะพวกนั้นเห็นตามที่นะอบูญะฮัลว่าไปคือเห็นเห็นชอบกันรุ่งเช้า นะอบูญะฮัลก็เตรียมหินมาเลย หลังจากนั้นก็ดั้งดักรอจนกระทั่งนบีมาละหมาดพอนบีมาในยามรุ่งเช้าเพื่อไปละหมาดนะกูเรชคนอื่นๆเนี่ยก็ดักเฝ้าอยู่แถวแถวประตูตรงนั้นตรงนี้เสานั้นเสานี้เพื่อคอยสอดส่องเพื่อดูว่าเอาสิสิ่งที่อบูญะฮัลจะทำมันจะเป็นยังไง นะขณะที่ท่านนบีได้เข้าสู่การละหมาดแล้วก็ได้ทำการสุญูดแล้วนั้นอบูญะฮัลก็เดินแบกหินมา แล้วก็มุ่งไปทางท่านนบีนะจนกระทั่งเข้าใกล้หลังจากนั้นอบูญะฮัลหน้าถอดสีเลยพี่น้อง หน้าถอดสีหมดท่าเลยแสดงความกลัวอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ถอยถอยหินที่อยู่ที่มือเนี่ยตก อ่า ชาวกุเรชคนอื่นๆก็เข้ามา เข้ามาหา แล้วก็บอกว่ามาละกะยาอับัลฮะกัม อะไรกัน นะ บอกอบูญะฮัลเนี่ยอะไรกันเป็นอะไรเป็นอะไรนะอบูญะฮัลก็บอกว่าไงฉันนะนะ ยกหินมานะตั้งใจจะทำแล้วจะขว้างจะทุ่มแล้วแหละแต่พอฉันเข้าไปใกล้อยู่ๆก็มีนะฟะลุนมินัลอิบิลเหมือนมีอูฐจ่าฝูงตัวใหญ่มาเนี่ยมาขวาง ไม่ให้เข้า นะ แล้วเขาก็บอกวัลลอฮิมารออัยตุมิสละฮุกัตตุนไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยแล้วก็มันมุ่งมามันพุ่งมาจะมากินฉันด้วย นะ เมื่อ นะ สิ่งดังกล่าวถูกกล่าวให้กับรอซูลฟังว่าอบูญะฮัลนะเป็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ท่านนบีก็บอกซากะจิบรีลนั่นแหละไซนาจิบรีล นะท่านจิบรีลนะมา มาเขาเรียกว่าอะไรมาช่วยเหลือตรงนี้นะนบีบอกว่าเราดานาละอัคดะฮูถ้าหากว่ามันเข้ามาใกล้อีกแล้วก็โดนแน่แหละ อ่า นะบางริวายะบอกว่าเป็นคูไฟรอบที่นบีละหมาดนะเข้าไม่ได้ นะนี่อบูญะฮัลนะยังไม่จบวีรกรรมคนนี้นะเขาทำอะไรอีกอบูญะฮัลเนี่ย นะส่วนใหญ่เลยนะนะไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ บางครั้งนี่ถึงกับนะเขาเรียกว่าอะไร อ่าอบูญะฮัลเนี่ย นะเอาขี้อูฐนะเอาโอ้โหอะไรต่ออะไรไปโยนเอาไปใส่นะ เอาไปไว้ที่คอเอาไปถมถมที่คอท่านนบีในขณะที่ท่านนบีสุญูดนะโดยอุกบะห์บินอบีมุอีดนี่เป็นคนทำ นะครับ โอ้โห กระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะที่อยู่มัสยิดน่ะมุสลิมีนทั้งหลายที่อยู่ที่นั่นไม่มีใครกล้าจะไปเอาออกเลยไม่มีใครกล้าจะต่อกรเลยนะท่านนบีก็คงอยู่ในท่านั้นนั่นแหละจนกระทั่งท่านหญิงฟาติมาที่เป็นลูกสาวนะมาอัลลอฮ์มาเห็นนะน้ำตาแทบไหลไอ้ยอโดนอย่างนี้แล้วก็มาเอาออกเอามาเอาเอามันโยนทิ้งไป อืม นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของอบูญะฮัลคนต่อมานะอบูละฮับล่ะอบูละฮับนี่เป็นอบูละฮับอิบนุอับดุลมุตตอลิบพวกนี้เป็นแก๊งที่ทำร้ายด้วยแล้วก็เยาะเย้ยนบีด้วยนะเป็นลุงของท่านนบีคนหนึ่งเลยนะอันนี้ยิ่งกว่าไม่ใช่ญาติอีก แรงอ่ะยิ่งกว่าไม่ใช่ญาติอีกนะครับ โอ้โหเอาขี้มาขว้างที่ประตงประตูนะ แล้วก็ยังไม่พอภรรยาก็นะภรรยาของอบูญะฮัลนะ นะตาบอดตาเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น มาพอพออายะซูเราะห์ตับบัตลงมาเนี่ยมาว่าอบูละฮับเนี่ยตับบัตยะดาอบีละฮะบิ วะตับ นะสองมือของอบีละฮับจงประสบความพินาศนะแล้วมันก็พินาศนะเขาก็พินาศตามที่นะตามตามตามจริง นะพินาศจริงนะครับ อายะนั้นลงมาเมียไม่พอใจหาว่านบีนะว่าสามีก็หอบพวกหนามพวกอะไรนะมาวางขวางทางที่นบีจะไปมัสยิด นี่ก็โดนด้วยลงนรกไปด้วย นะอีกคนหนึ่งใครอุกบะบินอบีมุอัยต นี่คนนี้เป็นเพื่อนบ้านนบีเลย นะเป็นเพื่อนบ้านเลยปฏิบัติกับนบีก่อนที่จะประกาศศาสนานี่อย่างดี นะอย่างดีเยี่ยมเลยวันหนึ่งเขาเคยจัดงานเลี้ยง นะครับแล้วก็เชิญบรรดากุบเราะห์ของกุรอยช์มานะคนรุ่นใหญ่ๆนั่นแหละมานะในนั้นก็มีนบีอยู่ด้วย นะเมื่อ นะครับเมื่อเขาเสิร์ฟอาหารคือมาในงานแล้วท่านนบีไม่กินข้าวบ้านเขา อ่าจนกว่านบีบอกฉันจะไม่กินจนกว่าท่านจะอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นะ อุกบะห์เนี่ยก็เลยปฏิญาณตนเข้ารับอิสลามนะเพื่อให้นบีกินข้าวเมื่อข่าวนี้ไปถึงอุบัยอิบนุคอลัฟนะอัลจุฮามีอัลกุรชีเมื่อไปถึงเพื่อนคนเนี้ยอุบัยเนี่ยเป็นเพื่อน นะเขาบอกว่ามาชัยอุนบะลกนีอังกะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฮะอะไรกัน นะ อุกบะห์บอกไม่มีอะไรลาชัยไม่มีอะไรอ่าก็แค่มีนะรอจุลุนชะรีฟก็คือมีท่านนบีนั่นแหละเข้ามาในบ้านนะหลังจากนั้นก็ปฏิเสธไม่กินข้าวบ้านฉัน จนกว่าฉันจะนะปฏิญาณตนเข้ารับอิสลามฉันอายที่จะมีคนหนึ่งเข้าออกจากบ้านฉันไปโดยที่เขาไม่ได้รับอาหารจากบ้านฉันไม่ได้กินอะไรจากบ้านฉันเลยแขกมาไม่ได้กินเลยออกจากบ้านฉันอายก็เลยกล่าวปฏิญาณตนไปอย่างนั้น นะอุบัยโมโหบอกว่าโอ้โห งั้นวะจิฮีมินวะจิฮิฮารอมนะก็บอกเลยว่างั้นไม่ต้องมาพบหน้ากันแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะงอนโมโหจริงๆนะถ้าหากมีเงื่อนไขถ้าหากว่าท่านพบนะถ้า ท่านไปพบมุฮัมมัดอีกเมื่อไหร่นะนะแล้วไม่ไปเหยียบต้นคอมุฮัมมัดนะไม่ไปถุยน้ำลายใส่หน้านะไม่ไปตบหน้านะพอเลิกกันเราจบกัน นะอุกบะห์ ก็กลัวจะเสียเพื่อนคนนี้ก็ทำเพื่อเห็นนบีเมื่อไหร่ก็ทำอย่างที่ว่าไปดังกล่าวอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงอายะห์กุรอานเลย وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يقول يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا อายะนี้ลงมาบอกในวันกิยามัตผู้ที่อาธรรมคืออุกบะห์บินอบีมุอิดเนี่ย จะกัดมือทั้งสองข้างของเขาพร้อมกล่าวว่าโอ้ความหวังของข้าข้าน่าจะยึดเอาแนวทางร่วมกับมุฮัมมัดก็จะเป็นการดีโอ้ความหวังของข้าเอ๋ยข้าไม่น่าเลยที่จะยึดเอาบุรุษหนึ่งก็คืออุบัยนะนะมาเป็นเพื่อนแท้จริงเขาได้ทำให้ฉันหลงผิดจากการตักเตือนหลังจากที่มันได้มีมายังฉันแล้วและชัยฏอนย่อมดูดายต่อมนุษย์คือเมื่อมันหลอกเสร็จมันก็ปล่อยบั้นปลายไปตามนั้น ไม่ได้สนใจไม่ได้ช่วยให้เราได้นะให้มนุษย์นะรอดพ้นได้เลยทีเดียว นี่ก็คืออุกบะห์บินอบีมุอิดนะ อุกบะห์นี่อีกทีนึงก็ เรื่องของแกนี่เยอะเหมือนกันอีกทีนึงแกเนี่ย เห็นท่านนบีละหมาด นะ แล้วเอาละหมาดอยู่ในฮิจรอิสมาอิลนะครับอยู่ในตรงหินโค้ง เอาผ้านะไปรัดคอตอนนบีสุญูด รัดอย่างแรงเลยคันกันชะดีดันนะท่านอบูบักรผ่านมาเห็นก็มาคว้าไหล่ออกไปแล้วก็ผลักออกไปจากท่านนบีแล้วก็กล่าวว่าอะตักตุลูนะรจุลันอัยยะกูลร็อบบีอัลลอฮ์วะกัดจาอะกุมบิลบัยนาติมิรร็อบบิกุมท่านจะฆ่าชายคนหนึ่งที่เขากล่าวว่าพระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์กันนั้นหรือ และแน่นอนเขาได้นำหลักฐานทั้งหลายอันชัดแจ้งมาจากพระเจ้าของพวกท่านมายังพวกท่าน นี่เล่นจะฆ่ากันเลยนะท่านนบีเผยแผ่ศาสนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ สบายๆเลยเจออย่างนี้ตลอด นะอีกโอ้มีอีกหลายแก๊งเช่นอาสบินวาเอลนะนี่ก็เหมือนกันท่านนบีประกาศศาสนาแกบอกว่าอะไร แกบอกว่าโอ้ยอัลลอฮ์อะไรจะมาลงโทษไม่มีหรอกกาลเวลาเท่านั้นแหละที่ทำให้เราแก่ตายไปนะอัลลอฮ์ก็ตอบโต้เลย บอกให้ท่านนบีสั่งนบีวะกาลูมาฮิยะอิลลาฮายาตุนัดดุนยานะมูตุวะนะฮยาวะมายุฮลิกุนาอิลลัดดะฮร วะมาละฮุมบิซาลิกะมินอิลม์อินฮุมอิลลายะซุนนูนนะพวกเขากล่าวว่าไม่มีชีวิตใดนอกจากการมีชีวิตในโลกนี้หรอกเราจะตายเราจะมีชีวิตมันเป็นไปตามธรรมชาติ นะไม่มีสิ่งใดคือไม่มีพระเจ้าใดจะมาทำลายเราได้หรอกนอกจากกาลเวลาที่ผ่านมาเท่านั้นแหละ นะและพวกเขาเป็นและพวกเขาปราศจากความรู้ใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับสิ่งนั้นนอกจากพวกเขาเพียงแต่คิดไปเอง นะคิดไปเองอย่างเดียว นะนี่ก็คือนะอาสบินวาเอลมีอัสวัดอิบนุอับดุยากูสนี่ก็เหมือนกัน นะครับล้อเลียนท่านนบีอัสวัดอิบนุอัลมุตตอลิบอัลมุตตอลิบ นะนี่ก็เป็นญาติพระนางคอดีญะห์ด้วยวะลีดบินมุกีเราะห์ไอ้คนนี้สุดๆเหมือนกัน นะวะลีดบินมุกีเราะห์นี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่นะเยาะเย้ยท่านนบี นะครับเยาะเย้ยท่านนบีอ่าเขาเจอท่านนบีไปทีหนึ่ง นะเจอท่านนบีไปทีหนึ่ง แล้วก็ได้รับฟังอัลกุรอานแล้วโอ้ เขาเรียกว่าเกิดเกิดความสะท้านเหมือนกันแต่คนที่ไม่ยอมก็คืออบูญะฮัลก็บอกเอ้าวะลีดเป็นไรเนี่ยยินเข้าเลย หรือว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นมุฮัมมัดทำเสเฮดใส่เลย ทำไมเป็นงี้ล่ะเอ้าอันนี้ก็สติกลับมาหมายหมายถึงสติกลับไปเป็นแบบเดิมอ่ะ อ่าก็มาบอกว่าเอ้าพวกท่านทั้งหลาย ท่านว่ามุฮัมมัดนะบ้าเปล่าเอ้มุฮัมมัดก็ไม่บ้า เออหรือท่านว่ามุฮัมมัดนะเป็นนะเป็นโหรเป็นกาเฮนหรือเปล่าล่ะ ทำเฮ้ยเราก็ไม่เคยเห็นมุฮัมมัดทำนายอะไรนะแล้วท่านว่าไงมุฮัมมัดเป็นชาเอตหรือเปล่านักกวีเปล่าโหมุฮัมมัดอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้จะเป็นไร่กวีไม่เคยเห็นนะเอาแล้วท่านมุฮัมมัดว่าไงคนโกหกไหมเนี่ยที่ว่ามันเนี่ยโอ้มุฮัมมัดไม่เคยอ่านะฮัลจัรรับตุอะลัยฮิชัยอินมินัลกะซิบไม่เคยเจอมุฮัมมัดโกหกเลยเนี่ยนะโอ้งั้นมุฮัมมัดเป็นอะไรล่ะเนี่ย นะ มันอ่าวะลีดบินมุกีเราะห์ก็คิดนิดนึงแล้วก็บอกว่าอืมรู้แล้วมุฮัมมัดมาฮุวะอิลลาซาฮิรุนไม่ใช่อะไรหรอกมุฮัมมัดน่ะนักไสยศาสตร์ ชัดๆนะพวกนั้นก็บอกอู้หูยี่ฮิวดีใจกันใหญ่โห่ร้องเอ้มุฮัมมัดมันนักไสยศาสตร์นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงโองการมาเหมือนกันบอกซัรนีวะมันคอลักตุวะฮีดาวะญะอัลตุละฮูมาลัม มัมดูดาวะบะนีนะชูฮูดาวะมะฮัดตุละฮูตัมฮีดานะครับตรงนี้ก็คือบอกว่าอัลลอฮ์บอกเจ้าปล่อยอัลลอฮ์บอกเจ้าจงปล่อยให้ข้าได้จัดการกับผู้ที่ข้าได้สร้างเขาขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวคือไม่มีทรัพย์ไม่มีลูกเกิดมาเนี่ย นะปล่อยให้จัดการนะและข้าเคยให้เขาคืออัลลอฮ์ให้เขามีทรัพย์ทั้งในมักกะฮ์และตอเอฟนะรวมประมาณ เก้าพัน ดินาร์ประมาณ เก้าพัน ดินาร์ นะและให้เขามีลูกที่มากกว่าสิบคนอีกนะตอนหลังมีข้าราชอิสลามอยู่สามคน นะครับโอ้อัลลอฮ์ให้เยอะแยะเลยแต่เป็นคนที่ดื้อรั้นอ่าคนนี้สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้ก็โดนอัลลอฮ์นะอาซาบลงทัน นะอัลลอฮ์บอกอินนากะไฟนากัลมุสตะฮซิอีนนะพวกนี้โดนหมดเลย นะโอ้มุฮัมมัดแท้จริงเราได้ให้เจ้าสาแก่ใจแล้วเกี่ยวกับพวกที่เหยียดหยามเจ้า พวกเหล่านี้เป็นพวกที่นับถือพระเจ้าอื่นเป็นภาคีกับอัลลอฮ์ต่อไปในไม่ช้าพวกเขาจะรู้ดีถึงผลสุดท้ายแห่งกรรมชั่วของตัวเองพวกนี้ทั้งหมดตายที่ว่ามาเนี่ยตายในนะ บ้างก็ตายในสมรภูมินะครับบ้างก็ตายด้วยกับโรคภัยโรคภัยอันที่ อ่าโรคโรคที่ทำให้ถึงกับตายนั่นเอง นะครับส่วนหนึ่งนี่พอทำร้ายนบีเสร็จนะพี่น้อง เล่นไม่ได้นบีนี่มีนะอัลลอฮ์ส่งมลาอิกะฮ์มาปกป้อง จัดซอฮาบะห์ต่ออีกคนที่เข้าอิสลามในยุคนั้นอีกแล้วโดยเฉพาะคนอ่อนแอ เช่นท่านไซนาบิลาน นะไซนาบิลานนี่โดนทรมานก็คือนะเป็นเป็นทาสของอะไรอุมัยยะห์บินคอลัฟใช่ไหม โดนทรมานเอาไป เชือกเนี่ยขึงไว้แล้วโยนให้เด็กเล่น บิลานบอกอาฮัดอาฮัด นะอัลลอฮ์องเดียวอัลลอฮ์องเดียวนะไม่เปลี่ยน นะอุมัยยะห์ก็ลากไปกลางทะเลทรายตอนร้อนๆร้อนขนาดไหนหนังสือเล่าว่าขนาดที่เธอเอาเนื้อชิ้นหนึ่งไปวางอยู่บนทะเลทรายตรงนั้นเนื้อสุก เอาหลังทาบอัลลอฮฺอักบัรไม่พอกลัวสะดุ้งเอาหินวางทับบนหน้าอกท่านบิลานว่าไงอาฮัดอาฮัดซุบฮานัลลอฮ์ นี่คืออีหม่านของเขาไม่เปลี่ยนยังไงก็ไม่เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนจะปล่อยเขาไม่เปลี่ยนอบูบักรท่านอบูบักรผ่านมาเห็นพอดีจึงซื้อแล้วก็ซื้อทาสเนี่ยซื้อท่านบิลานแล้วก็ปล่อยให้เป็นไทย นะปล่อยให้ท่านบิลานเป็นไทยพอปล่อยเสร็จปุ๊บอุมัยยะห์ชาวกุรอชยังไม่พอว่าอีกว่าอีกว่าอะไรอ่ะอัลลอฮ์อบูบักรนะอยากจะได้เป็นอะไรนะเป็นหนี้บุญคุณนะสิบิลานจะได้มาอยู่รับใช้ อัลลอฮ์ก็ลงโองการมาในนะซูเราะห์อัลไลนะบอกเลยว่า ไม่ใช่อบูบักรเนี่ยอย่างที่ทำไปเนี่ยนะนะอะไรอิลลาบติฆอวะจฮิร็อบบิฮิลอาลาวะลาซาฟะยัรฎอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องการอะไรนั่นนี่บุญคุณไม่เป็นบุญคุณติดบุญคุณไม่ได้ต้องการอะไรต้องการเขาเรียกว่าอิบติฆอวะจฮิลลาอย่างเดียวเลยมุ่งตรงสู่อัลลอฮ์ แสวงหาความโปรดปรานของพระผู้อภิบาลสูงสุดของเขาไม่ได้หวังอย่างอื่นนี่คือท่านอบูบักร นะใครอีกล่ะที่โดนทำร้ายนะ ฮามามะ ฮามามะอามิรบินฟูไฮรอคนเหล่านี้โดนอาซาบกระทั่งพูดไม่รู้เรื่อง นะมีหญิงอีกคนหนึ่งชื่อซินนีรอ คนนี้ก็โดนอาซาบโดนทรมานทรกรรมจนกระทั่งตาบอด นะอบูญะฮัลบอกแม่ พวกแกน่ะไม่แปลกใจมั้งเหรอ หืม ที่ ถ้าหากว่าสิ่งที่มุฮัมมัดนำมามันดีนะนะ ถ้าดีนะนะอัลลอฮ์ กุรอานว่าไงดีกว่าเล่าไปในกุรอานเลยเขาบอกวะกาลัลลซีนะกะฟะรูลิลลซีนะอามานูลากานะค็อยรัมมาซะบะกูนา อิลัยฮิวะอิซลัมยะวะอิซลัมยะฮตะดูบิฮิฟะซะยะกูลูนะฮาซา อิฟกุน กอดีม นะบรรดาผู้ปฏิเสธได้กล่าวกับผู้ศรัทธาว่า นะมาดแม้นสิ่งที่มูฮัมมัดนำมาประกาศนะมันเป็นสิ่งดีเยี่ยมแล้วไซนะพวกเขาหมายถึงฝ่ายมุสลิมนะก็คงไม่ได้ล่วงหน้าพวกเราหรอกที่จะได้รับสิ่งนั้นไอเราเนี่ยประเสริฐกว่าต้องได้ก่อนถ้าของดีนี่ที่แกได้ของไม่ดีนี่มีสำทับอีก นะทำร้ายแล้วยังสำทับอีก นะเป็นอย่างนี้ใครอีกครับ อัมมาร์บินยาซิรนี่โดนทั้งบ้าน โดนทั้งบ้านนะแล้วก็อายอกับเมาะของท่านอัมมาร์เนี่ยตายภายใต้อาซาบโดนอาซาบด้วยกับไฟ นะครับด้วยกับไฟตายนับเป็นชะฮีดแรกเลยดีกว่า นะส่วนท่านอัมมาร์นั้นนะก็โดนใส่นะ <coughs> อบูญะฮัลเนี่ยได้เอาเสื้อเกราะที่ทำมาจากตะข่ายเหล็กนะแล้วก็เอาไปทำไฟให้ร้อนแล้วก็เอาไปใส่ นะเพื่อให้อัมมาร์นั้นทำการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์นะ อัมมาร์ตอนนั้นนะก็กล่าวได้กล่าวกะลิมะกุฟออกมานะได้กล่าวคำนะ อะไรนะปฏิเสธอัลลอฮ์ออกมาตรงนั้นก็มีคนไปฟ้องนบีนบีบอกอัมมาร์มูลิอาอีมานันมินฟัรกิฮิอิลากอดมิฮิอัมมาร์นะนะอีมานเขาเต็มไปตั้งแต่หัวจดเท้า และอัลลอฮ์ก็ลงกุรอานมาเลยบอกนะมันกะฟะรบิลลาฮิมินบะอดิอีมานิฮิ إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ผู้ใดที่ขาดศรัทธาต่ออัลลอฮ์หลังจากที่เขาได้ศรัทธาแล้วผู้นั้นย่อมได้รับโทษอันใหญ่หลวงยกเว้น ผู้ที่ถูกบีบบังคับให้กล่าวว่าไม่มีอัลลอฮ์หรือถูกบังคับให้กราบไหว้เทวรูปโดยหัวใจของเขานั้นอย่างแน่นอนด้วยศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ ก็แปลว่าอามัดไม่ตกศาสนาดิ ใช่ไหมแต่ถ้าผู้ใดพอใจที่จะไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วไซโทษทันจากอัลลอฮ์ย่อมตกแก่พวกเขาและพวกเขาจะได้รับโทษอันใหญ่หลวง อ่านี่คือท่านอัมมัด นะครับ ท่านคอบบาบ นะท่านคอบบาบล่ะบินอารัตนี่ก็โดน นะโดนโดนทรมานนะครับโดนทรมานด้วยกับนะ เอ่อเหล็กเผาไฟเพราะเขาเป็นช่างตีเหล็กเหล็กเผาไฟเอามานาบร้อน อย่างนี้เลย นะมีครั้งหนึ่งท่านได้ไปฟ้องท่านรอซูลุลลอฮ์ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์นอนอยู่ที่ข้างกะบะห์เอาสระบันเนี่ยรองหัวอยู่นะเขาก็บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์อะลาตะดะอุลลอฮะลานา นบีไม่ขอดุอาให้เรามั่งเหรอให้เราพ้นเนี่ยนะท่านนบีนี่ลุกขึ้นนอนนี่ลุกขึ้นมานั่งเลยหน้าแดงด้วยแล้วบอกว่ารู้เปล่าว่าคนกลุ่มชนก่อนจากท่านเนี่ยก่อนจากเราเนี่ยโดนทรมานด้วยกับหวีเหล็กที่กรีดไปทั้งตัวเส้นประสาทขาดไปหมด โดนเลื่อยวางกลางศีรษะแล้วก็ผ่าลงไป เขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงศาสนากันเลย อิสลามมีคุณค่าราคาแพง นะครับอิสลามไม่ได้ได้มาง่ายๆและอิสลามนั้นนะและอัลลอฮ์นั้นจะให้ทางออกซึ่งเป็นทางออกที่เรามองไม่เห็นอัลลอฮ์ก็ลงอายะกุรอานมาบอกอัลิฟลาม มีมอะฮะซิบันนาสุอัยยุตรกู อัยยะกูลู อามันนาวะฮุมลายุฟตะนูนมนุษย์นะอัลิฟลามมีมคืออัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้ความหมาย นะ อายะต่อมาบอกมนุษย์คิดหรือว่าพวกเขาจะได้รับการปล่อยตัวให้มีเสรีภาพที่จะพูดว่าเราศรัทธา โดยพวกเขาไม่ได้รับการทดสอบใดๆจากอัลลอฮ์เลย อ่า วะละกัดฟะตันนัลลซีนมินกับลิฮิม ฟะลยะละมันนัลลอฮุลลซีนศอดะกูวะลยะละมันนัลกาซิบีน นะและอันที่จริงเราได้เคยทดสอบเราคืออัลลอฮ์ได้เคยทดสอบบรรดาประชาชาติที่มีก่อนพวกเขามาหลายยุคแล้วเพื่ออัลลอฮ์จะได้ทรงจำแนกให้รู้แจ้งถึงบรรดาผู้ที่สัตย์จริงคือมั่นคงในศรัทธาแบบเปิดเผยและทรงจำแนกให้รู้ถึงบรรดาผู้ที่กล่าวเท็จคือศรัทธาไม่จริงเจอหน่อยก็ถอยเจอหน่อยก็ถอย นะครับ นะสุดท้าย นะครับก็มาอย่างโดนหลายๆคนแต่เวลาเรากระชับนะสุดท้ายก็คือชาวกุเรชได้มาส่งเสนอข้อแลกเปลี่ยนข้อเรียกร้องโดยส่งอุตบะห์บินรอบีอะห์มาแล้วก็มาบอกท่านนบีนะเสนอนะเสนออะไรบ้าง สั้นๆนะครับก็คือ นะมามามาบอกก่อนท่านนะก็เป็นที่รู้จักนะนะและแต่ท่านนะไปตำหนิพระเจ้าของพวกพวกเราพวกเขาที่ได้ทำมาก่อนอ่ะอิบาดะห์กันมาก่อนไปดูแคลนปัญญาพวกเขา ปฏิเสธบรรพบุรุษตัวเองนะเอางี้ฉันบอกให้ไหมล่ะท่านต้องการอะไรถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะนะเป็น ต้องการที่จะมีทรัพย์มากมายไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารวมมาให้เอาเปล่าหรือว่าท่านต้องการจะเป็นนายของเราเป็นนายใหญ่ของในตระกูลของเผ่าเนี่ยเอาไหมเดี๋ยวให้หรือท่านต้องการจะเป็นกษัตริย์เดี๋ยวเราจะรวมเดี๋ยวแต่งตั้งหรือท่านถูกยินเข้าเดี๋ยวจะไปหาคนมารักษาหาหมอมารักษาเราจะทำทุกวิธีทางเลยนบีบอก นะเมื่อพูดเสร็จหรือยังล่ะ นะเสนอเสร็จหรือยังฟังของฉันมั่งและนบีก็อ่านซูเราะห์นะฟุสซิลัตต้นของซูเราะห์ฟุสซิลัตพออ่านเสร็จปุ๊บโอ้โหอุตบะห์ก็เงียบกลับไปเลย อุตบะห์เนี่ยมาจับปากนบีนะ มาจับปากนบีว่าพอละมุฮัมมัดพอละแล้วก็กลับไปบอกพวกนะว่าโอ้อย่าไปเลยมุฮัมมัดไม่เปลี่ยนหรอกพวกก็ไม่เชื่อก็มาพอมาก็มานำเสนอว่าเอางี้ไปล่ะเรามาผัดกันอิบาดะห์ไหมอ่ะเดี๋ยววันหนึ่งไปไหว้นะไหว้พระกันอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเรามาละหมาดกันอย่างงี้เอาไหมล่ะ กุลยาก็ลงมา อ่าในซูเราะห์กุลยาตอนจบบอกละกุมดีนุกุมวะลียดีน สำหรับพวกท่านก็คือศาสนาพวกท่านสำหรับฉันก็ศาสนาของฉันสรนัวกันไม่ได้เอามาปนกันไม่ได้ นะนบีบอกนบีจะไม่เปลี่ยนกุรอานลงมานะบอกนบี นะ ไม่สมควรเลยนบีบอกไม่สมควรเลยที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงกุรอานโดยพละการและฉันจะไม่ปฏิบัติตามใดๆนอกจากสิ่งที่ถูกประทานมาแก่ฉันเท่านั้น นะครับนี่คือใน ส่วนของที่นะชาวกุรอชได้มายื่นข้อเสนอนะครับก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ นะเป็น กรอดของนะโครงการก็คือจะฝากคำถามไว้หนึ่งคำถามนะครับนั่นก็คือ เอ่อ หนึ่งข้อ อ่ะคำถามง่ายๆเพื่อให้คนที่ติดตามได้มีกำลังใจ คนที่ทำร้ายท่านนบีด้วยกับการเอา ผ้า ไปรัดคอท่านนบีตอนละหมาด แล้วท่านอบูบักรได้มาช่วยเอาไว้ทัน ชื่ออะไร อ่าชื่ออะไร นะครับ ก็อะไรคำถามเท่านี้นะครับอ่า นะอินนัลลอฮะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์.